ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมษคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกตรงนี้เรียกได้ว่าภพเรือนตรงนี้ถึงจะติดตำแหน่งเกษตรก็จริงแต่เป็นเรือนของมรณะมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีเมษเองนั้นอาจจะเจอเรื่องราวของการอึดอัดเรื่องราวของการติดขัดหรือชีวิตไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เพราะนั่นคือภพมรณะของคุณนั่นเอง ซึ่งนะครับรอหน่อยรอหลังจากวันที่หกธันวาคมรอให้หลุดจากภพเรือนของมรณะการโคจรเข้าไปสู่ในภพสุภาต่อไปตรงนี้จะช่วยให้คุณเองนั้นนะครับจะมีเรื่องราวของความสำเร็จได้ดีขึ้นจะช่วยคุณเองนั้นนะครับจะสามารถได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้อย่างสูงกันเลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับดาวอังคารนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของธนูและได้ตำแหน่งอุจจาวิราชอีกด้วยภพเรือนธนูตรงนี้นะครับถือว่าได้เป็นภพสุภะสุภะคือภพความสำเร็จเท่ากับว่าชีวิตชาวราศีเมษเองนั้นจะถูกยกระดับดีขึ้นชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นขึ้นคาดหวังความสำเร็จก็จะเป็นชิ้นอันมากขึ้นได้มากกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะเท่ากับว่านะครับเรื่องราวการงานของคุณนั้นยังราบรื่นดีอยู่ยังโอเคอยู่แต่นั่นแหละครับอาจจะมีความติดติดขัดขัดได้ก่อนในวันที่หกธันวาเรียกได้ว่าตอนนั้นดาวประจำตัวไม่ค่อยดีนักแต่หลังจากหกธันวาเป็นต้นไปความสำเร็จจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างเด่นชัดเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการงานเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครต้องการงานใหม่เรียกได้ว่าโอกาสใหม่หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็แล้วแต่ช่วงจังหวะหลังจากวันที่หกธันวาคมเป็นต้นไปจังหวะชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นจะมีเหตุปัจจัยในการที่จะส่งมอบหรือส่งผลลัพธ์ที่ดีๆเกิดขึ้นให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่องได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมรณะเรียกได้ว่าเรื่องราวการเงินของคุณอาจจะต้องเจอกับจุดติดขัดจุดประเด็นจุดปัญหาเจอกับเรื่องราวที่มันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องเงินเรื่องเงินอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับหรือให้คุณเองนั้นนะครับมีรายจ่ายสูงเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าต้องอดทนหน่อยมันอาจจะมีความวุ่นวายด้านการเงินเยอะมันอาจจะมีเรื่องราวรายจ่ายสูงต้องอดทนนะครับรอก่อนรอหลังจากวันที่ยี่สิบสองธันวาคมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีดาวศุกร์จะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนมรณะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูทำให้นะครับเรื่องราวของการติดขัดเรื่องการเงินจะเริ่มคลี่คลายสิ่งดีๆการเงินของคุณนั้นจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มเกิดขึ้นในลักษณะที่เรียกว่าเริ่มตั้งหลักเริ่มตั้งตัวเริ่มมีโอกาสนะครับที่เข้ามาได้อย่างต่อเนื่องได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของเรื่องราวชีวิตของคุณเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินนั้นในเดือนนี้อดทนเฝ้ารอหน่อยรอหลังจาก ยี่สิบสอง ธันวาคมเหตุการณ์ต่างๆแก้ปัญหาไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองฉะนั้นก่อนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็อาจจะต้องมีเรื่องราวให้คุณต้องหนักใจต่อสู้ฝ่าฟันสักนิดนึงต้องอดทนนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีเมษนั้นก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้าเรือนทั้งความรักและก็ดาวศุกร์นั้นเป็นเจ้าเรือนทั้งการเงินเท่ากับว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับที่ดาวศุกร์โคจรตั้งแต่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสองในภพเรือนของมรณะมันก็จะผ่านไปสู่ในเส้นทางของความรักด้วยมันทำให้ความรักดูย่ำแย่มันทำให้ความรักมีประเด็นมีปัญหามีความไม่ราบรื่นมีสิ่งที่จะทำให้คุณเองนั้นจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของการติดติดขัดขัดกันกับการติดต่อหรือเรื่องราวของการไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองเกิดขึ้นได้นั่นเองคนที่โสดอยู่ก็อย่าหวังนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวคู่รักโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะเหตุการณ์ต่างๆจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ ต่อให้มีใครเข้ามาคบหากันก็อาจจะเป็นความรักแบบฉาบฉวยความรักที่ไม่ยั่งยืนได้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันต้องรอก่อนรอหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับอิทธิพลของดาวความรักคือดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของธนูและนั่นแหละครับจะเป็นโอกาสที่ดีเพราะดาวศุกร์นะครับพอเข้าไปสู่ในเรือนธนูตรงนี้จะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเลยนะครับก่อนหน้านี้ความรักของคุณคือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นปลาแต่พอโคจรเข้าไปสู่ในเรือนธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรคือเรื่องราวชีวิตที่มันจะก้าวกระโดดเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักที่ดีๆนั่นเองคนโสดก็เริ่มลุ้นได้ครับหลังจาก ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนั้นนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวครับอย่างน้อยๆเรื่องที่สำคัญที่สุดของคุณเลยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและก็เรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณถือได้ว่าสองอย่างนี้ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ดีให้กับคุณอย่างมากๆกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องการเงินอาจจะมีรายจ่ายสูงสักหน่อยก็รอหน่อยนะครับช่วงปลายเดือนเหตุการณ์ต่างๆจึงจะเริ่มคลี่คลายนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีเมษนั้นนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยก็เดียวก็ว่านับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับชาวราศีเมษนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ